เชื่อไหมว่าเจอเคสหนักๆแบบพิเศษทั้งนั้นเลย <laughs> แบบ คือในมือเขาก็หนักชีวิตจริงเขาก็ใช่ แล้วผมจะให้ดูสัก3 มือ ว่าเรื่องเนินนี่แหละที่ว่าเป็นยังไง นะเดี๋ยวจะให้ดูอย่าลืมนะเดี๋ยวจบเบรกเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
อาจารย์คะขอถามนิดนึงค่ะว่าลายมือฝ่ามือเนี้ยตรงเนินหลักทรัพย์เขาอะที่ตรงมาจาก
ครับ
เนินวาสนาลงมา
ครับ
ที่สร้อยข้อมือ
ครับ
ที่มันมีเส้นยุ่งๆนี่หมายถึงหลักทรัพย์เรื่องนี้แล้วมันค่อนข้าง แบบ
พูดว่าอย่างนั้นก็ถูกแล้วแต่ทีนี้ว่าเราจะไปแยก ลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องๆไป <coughs> ที่ว่ามันยุ่งคืออย่างนี้นะ ไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเลย คือจริงๆก็ไม่ถึงกับยุ่งมากหรอก ถ้าเราดูภาพเนินรวมๆนะเนินเขาก็ใช้ได้นะ เนินเขาไม่ได้เสียหรอกเนินไม่ได้ยุบตรงตำแหน่งเนี้ย เส้นเนี้ยมันลากออกมา ถ้ามันหยุดแค่นี้มันเป็นหลักทรัพย์โอเคนะมันจบนะอันนี้มันไม่จบเพราะว่า มันลากออกมา มันจะเข้าไปเป็น แนวว่า <coughs> หลงผิด ไปลงทุนผิดหรือไปทำอะไรผิดอย่างเงี้ย ก็เสีย
หลักทรัพย์เราจะทายว่าหลักทรัพย์มาจากการทำอะไรผิดๆได้ไหมคะเพราะอันนี้มันเป็นเส้นที่หลงผิด
พูดได้สองแนว แนวหนึ่งก็คือว่ามีหลักทรัพย์เอาไปลงทุนผิด หรือ ไปเดินทางผิดแล้วหลักทรัพย์เสีย
เพราะมันโค้งลง
ทีนี้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรก็ต้องคุยกับเขานั่นแหละคือมันได้สองอย่างแต่ถ้าเส้นมันชัดเลยนะถ้าอยู่ปุ๊บมีแต่เส้นหลงผิดอย่างเดียว ก็คือนั่นแหละ ผิดและเสียทรัพย์ ทีนี้มันจะมีเส้นล่างอยู่ข้างล่างหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นนี้คืออะไร เส้นนี้ก็คงเป็นเส้นเดินทางเส้นเกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศแหละเพราะเราจะเห็นในตำแหน่งเนี้ยมีเส้นมาอยู่ เขามาเกี่ยวข้องกับเข้ากับเส้นวาสนาเขา ก็คือชีวิตก็จะต้องเดินทาง หมายว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางการทำธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ นะอันนี้เราเรื่องของเนินอยู่ <laughs> เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้วิเคราะห์คือวิเคราะห์เนี่ยคือตอนนี้เราจะปูพื้นเรื่องอายุตามเนินตามเส้นพอไปนับเส้นปุ๊บเนี่ยเราจะได้เรื่องอายุไปได้ด้วยว่าเกิดขึ้นเหตุการณ์ขึ้นตอนไหน อ่ะทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราได้เนิน12เนินเราจำความหมายได้หมดแล้วเราก็จะเริ่มเข้ามาที่ การนับอายุ ไว้หายไปไหนแล้วโทษที นับอายุตามเนิน เอาเริ่มเป็นตารางรายเดือนก่อนเนาะ12 เดือน แล้วค่อยไปนับอายุตามเนินเป็นปี เนินในมือนี่มี12เดือน12 เดือนนี้ ใครเกิดเดือนมกราบ้าง โอเค เหมือนก็เคยพูดคุ้นๆนะอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือก็เกิดมกราก็นับเนี่ย1 มกรา 2 กุมภา 3 มีนา 4มันจะข้ามมาช่องหนึ่งนะ4 เมษา 5 พฤษภา 6 มิถุนา 7 กรกฎาคมคือถ้าเกิดเดือนมกราก็นับตามนี้เลย อันนี้นับปีสากลกันนะ ทีนี้ว่ามันจะมีข้อแม้มานิดนึงว่าคุณดิหมงเกิดวันที่เท่าไหร่ อย่างเงี้ย ก็นับจากวันที่8 มกรา 8/1 อันนี้ก็มา 8/2 อันนี้ก็มา 8/3 อย่างเงี้ย คือนับวันที่8ไล่ขึ้นมา 8/4 ขึ้นมาเรื่อยๆ 8/5 8/6 ไป จนไปถึงเดือน12 8/12 อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าอีกคนหนึ่งเกิดวันที่25ล่ะ ก็เอา25เริ่มต้นจาก25/1 25/2 25/3 25/4 ขึ้นมาเรื่อยๆ จนไปถึงโน่น 25/12 แล้วถ้าสมมติว่าคนเกิดเดือน2ล่ะ เกิดเดือนกุมภา
ก็เป็นนับหนึ่ง
อ่ะใครเกิดเดือนกุมภาบ้าง17 กุมภาคุณ พิชา
20
20 กุมภาใกล้เคียงกันเนาะก็นั่นแหละก็คือใครเกิดเดือนกุมภาก็เอาเดือนกุมภามานับ ตรงตำแหน่งเนินจันทร์ ทำไมเริ่มต้นที่เนินจันทร์ เนินจันทร์คือเนินที่หนึ่งเนินจันทร์คือเนินเกิดผมเคยถามอาจารย์ปีชา ท่านบอกว่าทุกชีวิตเกิดจากเนินจันทร์ทุกชีวิตเกิดจากน้ำชีวิตเกิดจากน้ำ เพราะฉะนั้นก็เลยนับเนินจันทร์เป็นเนินที่หนึ่ง <coughs> ของคุณเกิด20กุมภาก็เอา20กุมภาก็20เดือน2 20เดือน3นะ20เดือน4อย่างเงี้ยอย่าลืมนะมันจะโดดข้ามมาช่องหนึ่งไอ้20เดือน4 20เดือน4 20เดือน5 20เดือน6 20เดือน7นะ20เดือน8ตามทันหมดแล้วเนาะถ้าอยู่ปุ๊บมีคนมาเกิดเดือน12อ่ะ
ต้องมาเริ่มที่หนึ่ง
หนึ่ง
เนินจันทร์
เนินจันทร์
นับเนินจันทร์ที่ โอเคนะ
ไปเกิดเดือนธันวา
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องซับซ้อนกว่านั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้อันนี้ผมนับแบบสากลให้เห็นให้ทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทีนี้มันจะมีช่วงของเขาเรียกว่าการนับแต่ละปีเนี่ยวันที่ที่เริ่มต้นวันเกิดมันจะไม่ใช่ วันตามปฏิทิน เราจะใช้จันทรคติ อ่ะอย่าง เดี๋ยวตอนนั้นรายละเอียดค่อยว่ากันนะเพราะว่าจะไปถึงเรื่องวิเคราะห์ แต่ว่าหลักๆให้เอาแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า เวลาเราไม่มีปฏิทินไม่มีอะไรเลยเอาวันเกิดสากลนี่แหละใช้เลย ใช้ได้เลย
จันทรคติใช้เป็น
เนี่ยมัน
ขึ้นเป็นแรมใช่ไหมคะตั้งขึ้น
ตรงกันไหม
ไม่ตรง ไม่ตรงเพราะว่า
ไม่การทำนายเนี่ยมันตรงเลย
ความหมายการทำนายเหมือนกันแต่ว่าวันที่มันจะไม่เหมือน
ในแต่ละปีมันจะไม่ตรงใช่ไหม
มันจะเพี้ยนมัน
เพี้ยนวันก็เหมือนกับอยู่ๆปุ๊บเนี่ยถ้าเราเอาวันที่สากลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ๆปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าคุณพิชมนไอพิชวัน
สวรรค์ค่ะ ได้เป็นมาเองค่ะ
<laughs> มีเหรอชื่อพิชมน มีดาราชื่อพิชมนไหมไม่มีนะ อ่ะสมมติว่าอยู่ๆ
แต่พี่มนต์
คุณพิชวันเนี่ยมีเส้น ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้พอดี
โอ้
เกิดวันที่เท่าไหร่นะ
20ค่ะ
20อ่ะอันนี้20เดือน2ใช่
ได้นะ
ไกล
ไหมอันนี้มา20เดือน3 20เดือน3อันนี้20เดือน4พูดถึงว่าปีหน้าแล้วกันนะ20เดือน3เดือนมีนาปีหน้า ทีนี้ ถ้าเราเอาวันที่สากลก็คือ20เดือน3แต่ถ้าเราเอาวันที่ที่มันเป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลยเนี่ยเราเอาวันจันทรคติของคุณเกิดอ่ะทีนี้วิธีหาก็คือ นั่นเรื่องมันจะเริ่มซับซ้อนละ ใครมีปฏิทิน100 ปีเปิดปฏิทิน100 ปีถ้าไม่มีรอผมแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้
ไม่ได้
เดี๋ยวผมเปิด Google ให้ ถาม Google ได้ทุกอย่าง คุณ
ชาวันค่ะ
พิชวัน เกิดวันที่นี่นะเข้าไปที่นี่นะเว็บของ พยากรณ์ .com
อาจารย์ครับแล้วคนที่แปดเกิด8 2 เดือนทำไง
เดี๋ยวใจเย็น
แปดหน้าแปดหลัง
อ๋อใช่
ใจเย็นเดี๋ยวมันจะมีให้อันนี้เอานำไปกันนี้ก่อนนี่นะเลือกจันทรคติปุ๊บคุณพิชาวัน
พิชาวันค่ะ
20
ค่ะ
กุมภา
เมื่อคืนก็หลอกให้เข้า
20 กุมภาพ.ศ.
2504ค่ะ
2504เกิดนานแล้วนะเนี่ย
เกิดนาน เกิดมานานนาน เกิดมาแต่มีบอยประไทยแหลมตะลุมพุกค่ะอาจารย์
250 เนี่ย อันนี้ก็คือเกิดวันที่20 กุมภาพันธ์ 2504ตรงกับวันที่ นี่นะผมก็จะ Copy มาวาง ให้ทุกคนรู้จักโปรแกรมหนึ่ง ใช้งานก็คือ Notepad นะถ้าใครลง Windows มันจะมีขึ้นมาถ้าไม่มีก็หาในนั้นแหละมันมีอยู่อัตโนมัติเลย ตรงนี้มันจะเราจะ Copy พวกข้อความจากเว็บจากอะไรมาแต่มาวางตรงนี้ก่อน
ขึ้นหกข้ามค่ะ
เขาเรียกว่าเอามาล้างโค้ด ไอ้ตรงนี้เอามาล้างโค้ดออกเพราะว่า
ความจริงนะคนที่เรียนแบบนี้ไม่ใช้เลขไทยนะไม่ใช้เลขไทย
ครับ ทีนี้ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ คุณพิชาวัน
ค่ะ
เกิดขึ้น6 ค่ำเดือน
หกข้าม ใช่ค่ะ
4เห็นไหมครับอันนี้คือวันเกิดครับขึ้น6ค่ำเดือน4
เอา2514ก็ได้
ครับทีนี้ถ้าปีปัจจุบันล่ะ
จะมีลายมือ
ปีปัจจุบัน2558นะ เราก็มาหาปีปัจจุบัน
หาข้างล่าง
คือคุณพิชาวันเนี่ยเขาเกิด ขึ้น6ค่ำเดือน4เราก็เอาขึ้น6ค่ำเดือน4มาตั้งมาหาปี558ปีปัจจุบัน เพราะว่าเราจะดูว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่
อ๋อเอาขึ้นหกค่ำว่า
เป็นวันเกิดนะครับ เราก็มาทดหาปีปัจจุบัน ปีปัจจุบันอยู่ที่
ต้องกดโอเคข้างบนก่อนด้วย สองห้า
ข้างบนมันโอเคอยู่แล้ว ผมมา58ปุ๊บเนี่ยนะ เราก็กดโอเคนะตรงนี้นะ จึ๊บ ปี58เขาตรงกับวันที่23กุมภาพันธ์ครับ วันเกิดเขาตรง23กุมภาพันธ์ เราก็ copy ตัวนี้มาไว้ก่อนนะ
ตรงกับวันจันทร์
เห็นไหมต่างกันแค่3วันไม่มีผลอะไรมากแต่ทีนี้ว่าเราบอกว่าคุณดวงคุณอ่ะมันจะได้เดือนกุมภาปีหน้าวันเกิดปีหน้าก็คือปี59เราก็ไปหาปี59อีกทีหนึ่ง ปี 59ปุ๊บ
59
ปรากฏว่าเป็นวันที่13มีนาเห็นไหมถ้าคุณซื้อตรงวันเกิดนะไม่ได้เลย ผิดไปเยอะเลยเนี่ย
ไป
เท่าไหร่ เดือน <laughs> มีนากับเดือนเมษา13มีนากับ23เมษานี่ก็ต่างกัน20กว่าวันนะ ผิดไปงวดหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นซื้องวด ซื้อ2งวดเลย
ว่ามันออก6 3 6
นั่นไงถ้าเราไปยืนเอาแค่20ผมบอกว่าของคุณอ่ะไปโชคดีเอาเดือนปี59นะ
มีนา
ช่วงเนินอังคารสูงปี59นะเพราะว่านี่เรามาเช็คปุ๊บเนี่ยมันได้วันที่13มีนา เราก็ไปดูนะ13มีนา กลับมาที่รูปตะกี้ เห็นไหมอันนี้คือ วันเกิดคุณ
ใช่ค่ะ
เราก็มาใส่ตัวนี้13มีนา วันเกิดไม่ใช่20กุมภาพันธ์นะ13มีนาวันนี้ก็ได้13เมษาต้องนั่นแหะสงกรานต์ปีหน้าจะรวยละเพราะมันมีเส้น มรดกมีเส้นโชคอยู่พอดีอย่างเงี้ย
สาธุ
เนี่ย
งวดเนี้ย
คือ หมายถึงว่าเรามาดูปัจจุบันนี้เราก็จะเริ่ม13 มีนาปัจจุบันที่เขามาดู
ใช่ ใช่
ต้องเริ่มประเมินจาก
หมายความว่าไม่ใช่
อะไร
ครับ
หมายความว่าวันเกิดของเขาในปี59ตรงกับที่3มีนา
คือ แล้วก็13มีนามาตั้ง
เอาเดือนนั้นไม่ได้
ไม่
ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
13เดือน3มาไอ้ตรงนี้ก็อนุโลมใกล้ๆกันคือประมาณ13เดือน4อันนี้ก็เป็น13เดือน5อย่างเงี้ย งั้นโอกาสที่เขาจะถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลหรือโชคดีหรือปีของเขาปีนี้ ก็คือช่วงวันที่13มีนาเป็นต้นไปจนถึง13 เมษาไปถึง13พฤษภาอย่างเงี้ย ก็คือช่วงเวลาที่ดีของเขางั้น ถ้าคนชอบเล่นหวยก็จะทุ่มหน่อย แต่ถ้าคนทำมาหากินทำมาค้าขาย ก็ทำอะไรก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะให้มาโฟกัสลงผลประโยชน์ตรงนี้ให้ได้อย่างเงี้ยความหมายคืออย่างนั้น นะ เดี๋ยวมีอะไรไหมตัวนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงนะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปว่าถึงเรื่องปีแต่เดี๋ยวก่อนจะข้ามตรงนี้ไปคืออย่างนี้ถ้าเราพยากรณ์เนี่ย ก็คือเราพยากรณ์เป็นรายเดือนเนี่ยเราก็จะพยากรณ์อย่างนั้นแหละก็คือ การพยากรณ์รายเดือนรายปีเนี่ยจะมีหลักเดียวกันก็คือเรื่องของ ช่วงเดือนที่เริ่มพยากรณ์ ก็คือเดือนที่เกิด แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ถามว่าแล้วพยากรณ์ยังไงก็ดูเส้นดูเนินดูอะไรที่อยู่ตรงนั้นนะถ้าอยู่อย่างตะเกีย20 13 มีนา13 เมษา มีเส้นมรดกมีเส้นโชคมีเส้นผลสำเร็จ เราก็บอกว่าช่วงวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้นะคุณมีโอกาสได้อะไรพิเศษพิเศษ ง่ายสุดก็ซื้อลอตเตอรี่แหละ หรืออย่างใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำเราก็จะได้ผลตามนั้น ได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรม คำว่าบุญกรรมคืออะไร <laughs> อย่างนี้นะผมยกตัวอย่างให้ฟัง มีคนปลูกทุเรียน ที่เมืองนนท์ ได้ผล กับมีคนปลูกทุเรียนพันธุ์เดียวกันที่อีสาน ได้ผล มีคนปลูกทุเรียนพันธุ์เดียวกันที่ บ้านคุณพิชมนพิชวัน <laughs> ที่ประจวบก็ได้ผลเหมือนกันถามว่า สามทุเรียนเนี่ย ลูกมันจะเหมือนกันไหม
ไม่
อาจจะใกล้เคียงรสชาติ
ไม่เหมือน
แล้วถ้าเอาไปขายล่ะใครจะซื้อที่ไหน
เมืองนนท์
แล้วถามว่าทำไมเมืองนนท์มันดีกว่า
ต้องมีชื่อเสียงกัน
อุดมสมบูรณ์
เพราะเป็นที่เขาปลูกทุเรียนค่ะ
อาจจะด้วยข้อที่จริงจริงๆคือรสชาติมันจะดีกว่า มันก็เลยดีกว่า
เขาให้เมืองนนท์เนี่ยทุเรียนประจวบ
ครับ <laughs> ไม่แน่ถ้ารสชาติดีก็โอเคไงคือมันจะมีทุกอย่างมันจะมีก็เรียกว่ามีสาระมีข้อเท็จจริงของแต่ละเรื่องอยู่ตรงนั้นสำคัญนะก็เนี่ยคือบุญ ก็เรียกว่าบุญเก่าก็คือฐานบุญก็คือเนินในมือ ที่บอกว่าบางคนมีเส้นวาสนาสวยเหมือนกันเกิดตำแหน่งเดียวกัน แต่ทำไมสองคน ไม่รวยที่บอกว่าใครมีเส้นนี้รวยทุกคนนั่นคือหลัก คือทฤษฎีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีเหตุอื่นๆมาประกอบเช่น คนนี้มีเส้นอาทิตย์ถูกตัด คนนี้มีเส้นเสียหายด้วยคนนี้เนินในมือไม่ดีอย่างเงี้ย ทั้งที่มีเส้นวาสนาเหมือนกันแต่ทำไมสองคนผลจึงออกมาไม่เหมือนกันก็คือเรื่องเนินเพราะฉะนั้นเรื่องเนินเนี่ยจึง เป็นสาระสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำว่าเนินในความหมายในเชิงบุญก็คือเป็นบุญเก่าเป็นฐานบุญเป็นสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบสนับสนุนถ้าเป็นดินก็คือดินดีดินที่มีคุณภาพเหมือนดินเมืองนนท์ปลูกทุเรียนแล้วมันเหมาะกันอย่างเงี้ย คืออย่างนั้นบอกโอ้ยหนูก็มีเส้นวาสนาเหมือนเขาเลยทำไมไม่รวย ดินอาจจะดีเหมือนกันนะแต่นี้ เอาแต่พูดไม่ยอมทำ <laughs> ก็อีกเหมือนกันที่การปฏิบัติ นะเนี่ยมันองค์ประกอบมันเยอะ ก็เราบางทีจะไปดูในเส้นแล้วบอกโอเคเงี้ยไม่ได้ต้องดูพฤติกรรมดูหลายๆอย่าง บุญเรียกว่าบุญเก่า อันนะเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ต่อในเรื่องของ เนินปีนิดหนึ่งแล้วเข้าไปเรื่องเส้นเลย